สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว น้ำยาทำให้น้ำใสนะครับ อันนี้ดูสภาพน้ำเดิมก่อนนะครับ ดูเขียวปี๋เลยนะครับ น้ำนี่ค่อนข้างลึกนะครับ เพราะว่าผมให้แมคโครมาลอกใหม่ลึกมากเลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำหลังบ้านนะครับ ศาลานี้ทำไว้นั่งเล่นนะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ เรามาดู การเปลี่ยนสีน้ำก่อนนะครับ อันนี้สิ่งที่เตรียมนะครับก็คือ น้ำนะครับ น้ำเปล่ามาสัก ครุหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำยานะครับ น้ำยาอันนี้สั่งมาจาก Shopee หรือ Lazada นี่แหละครับ สั่งมานานแล้วนะครับ ก็คือ สั่งมาแล้วก็ไม่ได้ ใช้สักทีหนึ่งนะครับเพราะพอดีว่ามันหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เพิ่งหมดฝน เพราะว่าหน้าฝนเดี๋ยวน้ำฝนมันจะไหลมาเติมใหม่นะครับ ผมก็เลย ยังไม่ได้ทดลองนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไปลองที่สระใหญ่นะครับ ก็คิดว่ามาลองตรงนี้ดีกว่าตรง เราใช้นั่งเล่นนะครับ เราควรจะมองเห็นปลานะครับ ผมสั่งมานานแล้วนะครับ ไม่ควรใช้ร่วมกับคลอรีนด่างทับทิม อันนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้เผื่อจะติดต่อสั่งของกับร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวดู หรือถ้ามันใช้ไม่ดีก็เผื่อไปแอดไปด่าร้านได้นะครับ ร้านนี้นะครับ ต่อน้ำ1ซอง250กรัมต่อพื้นที่1ไร่น้ำลึก1เมตร อันนี้น้ำลึกก็ลึกเยอะอยู่นะครับ1ซองใช้ได้ตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวผมมาฉีกซองก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ซองนะครับ ฉีกมาก็จะเป็น ซองแบบนี้นะครับห่ออีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมาเจอแบบนี้นะครับผงเป็นผงแบบนี้นะครับ ผงสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำ ผมจะใส่สักครึ่งถุงนะครับ ปลาในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มันเขาบอกว่าเป็นมิตรต่อปลานะครับ ถ้าปลาตายก็รู้เรื่องนะครับ ใส่แล้วนะครับครึ่งถุงอีกครึ่งถุงเหลือไว้ เฉยๆนะครับ โอ้โห เปื้อนมือนะครับ ก็เสร็จแล้วก็กวนนะครับ กวน คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ สีฟ้าเข้มมากเลยนะครับ พอดีนึกได้นะครับว่าสั่งตัวน้ำยาตัวนี้มานะครับ จริงๆสั่งไว้นานมากนะครับ เพิ่งนึกได้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับผมก็คือ ขันนะครับ ขัน ต้องระวังเปื้อนเสื้อนะครับ นั่นไงกางเกงผมไปแล้วนะครับ นิดหนึ่ง คาดว่าน่าจะซักออกนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต้องระวังหกใส่เสื้อผ้านะครับ เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจว่าจะซักออกหรือเปล่า ผมลืมนึกไปนะครับ ว่าแม่ผมเลี้ยงใบหม่อนนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับว่า พอดีหม่อนไหมนะครับ จะเป็นอะไรที่แบบอ่อนไหวต่อสารเคมีมากๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าสารเคมีมันปลอดภัยต่อสัตว์ขนาดไหนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าอันนี้ไม่ตายนะครับ มีชีวิตรอดก็แสดงว่าอันนี้ปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมลืมนึกนะครับ อันนี้แม่ผมไม่อยู่ก็เลยมาลองทำดูเล่นๆก่อนนะครับ สาดสาดสาดนะครับ อันนี้ผมเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมไม้นะครับ อันนี้ผมเป็นท่อ PVC นะครับ จะเอามากวนน้ำนิดหนึ่งนะครับ สาดแบบสงกรานต์เลยนะครับ อันนี้เกือบหมดแล้วนะครับ ก็มารอดูผลนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมเพิ่งจะเทหมดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กวนนะครับ ยังไม่ได้กวนน้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งค้นพบนะครับว่า ดูนะครับ ผมล้างมือแล้วล้างยังไม่ออกครับ ต้องใช้ซันไลต์ช่วยด้วยนะครับ อันนี้คือล้างคุล้างขันนี่ออกนะครับ เหลือล้างมือนะครับ ล้างยังไม่ออก ส่วนกางเกงนะครับ กางเกงไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลองซักดูนะครับ ไอตัวถุงที่ใส่ผงสีนี่นะครับ สามารถโยนลงน้ำได้เลยนะครับ เพราะว่าโดนน้ำแล้วมันเปื่อยเองนะครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็เลยตัดฉีกผสมนะครับ แต่แบบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะได้กระจายนะครับ ก็สรุปนะครับ ผมเซ็งมากเลยนะครับ ที่มันเปื้อนมือนะครับ ผมก็เลยเทใส่หมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ ถ้ามันใช้ดีนะครับ เพราะว่าผมมีอีกหลายบ่อนะครับ อันนี้ก็ทิ้งลงน้ำได้เลยนะ เพราะว่ามันโดน ตัวนั้นนะครับ ผมทิ้งลงน้ำได้เลยนะครับ เพราะว่าถุงนั้นก็คือโดนน้ำแล้วละลายนะครับ ก็คือผมก็ทิ้งลงไปเลยนะครับ ดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองล้างมือดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ก็มารอดูวันต่อไปนะครับ ว่ามันจะใสขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สีน้ำวันที่ 3 แล้วนะครับ ก็เป็นสีฟ้ากันทั่วบ่อแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังมองไม่เห็นปลานะครับ อันนี้ผมก็จะรอดูอีกหลายๆวันนะครับ ว่าสีมันจะทำให้ใสขึ้นจริงไหมครับ หรือว่ามันเป็นแค่สีย้อมสีน้ำนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยววันหลังผมมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ อันนี้นะครับ สภาพที่มันอยู่ใต้ดินนะครับ มันก็จะมองเห็นนิดหน่อยนะครับ แต่เป้าหมายผมก็คืออยากให้น้ำนี้มันมองเห็นปลานะครับ ตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นปลานะครับ เห็นแต่น้ำสีฟ้าๆนะครับ กับสลับกับสีขุ่นๆนะครับ อันนี้ผมใส่หมดซองเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะผมใส่เยอะเกินไปก็ได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ครับ ก็มาดูอัปเดตความคืบหน้านะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ก็น้ำก็ใสแล้วนะครับ มองเห็นปลาช่อนนะครับ อันนั้นปลาช่อนที่อยู่ตรงกลางนะครับ ปลาช่อน อันนี้ศาลากลางน้ำนะครับ กำลังจะทำอัดพื้นใหม่นะครับ พอดีตอนแรกยังไม่ได้อัดพื้นนะครับ อันนี้นะครับ มีอะไรปล่อยแก๊สออกมานะครับ น่าจะปลาช่อนตดหรือเปล่าเนี่ย ดูเป็นสีนั่นเลยนะครับ เป็นสีขุ่นๆ อันนี้ก็ค่อนข้างใสนะครับ มองเห็นหอยนะครับ หอยเชอรี่ตัวอย่างใหญ่นะครับ อันนี้นะครับ ก็อันนี้เหตุผลที่น้ำมันสีแบบนี้ เพราะว่าผมใส่ตัวผงเยอะเกินไปนะครับ จริงๆต้องใส่แค่พอเหมาะกับน้ำนะครับ อันนี้ผมใส่เยอะเกินไป สีมันก็เลยจะเข้มไปหน่อยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับตัวน้ำยาทำให้น้ำใสของยี่ห้อนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ